สวัสดียามเย็นครับ หมูยิ้มป่าลั่นครับ สวัสดีครับ พามาดักกบเหมือนกันเช่นเคยครับ ดูอาวุธครับ นี่นะครับ มีเจ็ดหลัง ของกัวทุ่งกุลากับต้ออีสานพัดถิ่นครับ ส่วนเหยื่อ หายยังไงไม่รู้ปิดฝามา <laughs> ลูกปลาหมอนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ไม่ไหวครับ ใช้เหยื่อมีกลิ่น น้องหมาเล่นรอบหมด แต่ที่นี่ก็น่าจะมีเหมือนกันนะหมา แต่ไม่เยอะเหมือนที่เคยดัก แมวมั่งเฮมั่ง ตรงนี้เคยดักหนูท้องขาวไปนะครับ แต่ไม่ลง เดี๋ยวมาลุยกันนะครับ ดักแอ่งไม่ห่างกันเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้วางสองหลังเลย ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เลยนะครับ จะวางของทุ่งกุลาใบหนึ่ง แล้วก็ของต้อใบหนึ่ง พูดมาก สาวความมากก็ยาว ลุยเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีตอนเช้า เดี๋ยวตอนดักนี่คงจะไม่ค่อยได้ถ่ายแล้ว เพราะทั้งเปียกทั้งเปื้อน น่ะ เสียงได้ยินไหมครับ เสียงปลาฮุบเหยื่อครับ โห ถ้าปักเบ็ดน่าจะกินดีเนี่ย โอเคครับ ติดตามครับ ผมก็ไม่ได้มาดักไกลนะครับ นี่ฝั่งนู้นเป็นฟาร์มผม นี่รั้ว นี่ผมข้ามมาอีกที่นะ <laughs> ติดๆ กัน โอเคครับ ติดตาม อรุณสวัสดิ์ตอน 7 โมงเช้าครับ ถึงที่หมายครับ มายามกบ ที่ดักไว้เมื่อวานตอนเย็น มาดูกันครับว่ามีผลงานนะ หมายนี้ไม่เคยมาดักนะครับผม ก็ดูน้ำมันเยอะ มันน่าจะมีตัว นะครับ เดี๋ยวไปถึงเป้าหมายตรงนู้นแล้ว ก็ถ่ายอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวมันต้องมุดรั้วอีก ถึงเป้าหมายครับ <laughs> มุดมาแล้ว นี่ครับ สองหลัง หนึ่งหลัง สองหลัง ไปดูหลังแรกกันก่อนเลย มีไหม เงียบจัง มีครับ มีปลา เอาเลย ปล่อยไปเลย หลังแรกแห้วครับ หลังสองใกล้ๆ กันเลย คล้ายๆ มีตัวครับ โอ้โห กินปลาไปสองตัวเลย นี่มีนกตายด้วย วางไว้นี่ก่อนนะครับ หลังไปหนึ่งแต้ม นี่ครับถุง นั่น นั่น อ้าว ได้อีกครับ มีตัวครับ มีตัว กี่แต้มเอ่ย แต้มเดียว เดี๋ยวครับ งาแบบนี้ต้องระวังครับ ต้องขัดงาครับ ต้องขัดงา กบเฒ่านะครับ โอ้โห ได้ตัว ได้ตัว เกินความคาดหมาย โอเคครับ เดี๋ยวไปติดตามหลังสามกันต่อเลย เนี่ย ไม่ใช่หลังสามนะครับ หลังสี่ครับ เมื่อกี้มันหลังสามนะครับ หลังนี้ เงียบนะครับ ลูกปลายังอยู่ ปลา อีกสามหลังครับ มันโล่งไปนะครับ หลังนี้ ไม่มีนะครับ ไปแล้วปลาหมอ ห้า สองหลังครับ สองหลัง เข้าผิด เข้าผิด มีไหม มีไหม นั่นน่ะ กบมันเข้าไม่ได้ หลังหก ไม่มีนะครับ แต่ลูกปลา มันรกครับ กบมันมาไม่ถึง เดี๋ยวไปดูหลังเจ็ดกันเลย ยังไงก็ไม่รู้นะ มีไหม โอ้โห ท่านผู้ชม เหยื่อผมหาย อะไรเข้ามากินเหยื่อ หรือใครลักวะ คนลักปะก็ไม่รู้ โอ้ย ตาย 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 มันก็ไม่น่าจะออกได้นะเนี่ย ไม่ใช่หรอกครับ ไม่ใช่หรอกครับ เซ็งเลยครับ ไปสรุปผลงานกันข้างนอกเลยดีกว่า หลังสุดท้ายเหยื่อหายนะครับ น่าจะติดตกและโดนคนลัก แล้วตรงนี้เข้ามาในที่เขาด้วย เพราะเมื่อวานคนงานก็เห็น จะได้ขนาด ก็ยังดี ยังได้กบเฒ่ามาตัว กบรุ่นตัว หมายที่แอ่งน้ำอย่างกว้างใหญ่ โอเคครับ เดี๋ยวออกไปเจอกันข้างนอก ขอเวลามุดรั้วก่อน โอเคครับ สรุปแล้วได้สองแต้มนะครับ นี่นะครับ แต้มใหญ่ๆ ครับ เกือบเต็มรอบเลยนะครับ แต้มนี้ โอเคครับ ไปติดตามผลงานกันโอกาสหน้าครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อได้รับชมคลิปใหม่ๆ ก่อนใครด้วยครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ สวัสดีครับ